สวัสดีครับพบกับช่องรถไฟไทยเลิฟ SRTPlane ครับค่ะตอนนี้เรามาที่ สนามบินดอนเมืองกองบินหกดอนเมือง แล้วตอนนี้นี่คืองาน แปดสิบแปด ปีทอกองทัพอากาศครับ นี่ครับพาพาชมบรรยากาศครับ นี่ครับตรงนี้ก็มี ซี หนึ่งร้อยสามสิบ ครับ นี่ครับ หนึ่งครับล่าสุดแอร์เชียบินขึ้นไป เอ สามสองศูนย์ ครับ
เดี๋ยวลองโทรหาเดซงเยอะที่แถวนี้บ้าง
นี่ครับ มาชมบรรยากาศครับ คนเยอะมากครับตอนนี้ แปดสิบแปด ปีกองทัพอากาศ แล้ววันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่แปด แปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ นี่ครับมีเครื่องบินเต็มไปหมดเลยครับ ได้เสียงหนึ่งมีเครื่องบินมาครับ เครื่องบินมาครับ นู่นครับแอร์เอเชียครับ แอร์บัสเอสามสองศูนย์ครับ ไปแล้วครับ บินขึ้นแล้วครับแอร์สามสองศูนย์ แอร์เอเชียตอนแบบนี้ลำสีขาวครับ ไปนู่นแล้วครับ นี่ครับ มีครับเหมือนมีเครื่องบินลมไกลๆครับ ตรงหลัง
เขาบินโชว์ตรงนี้เหรอ
นี่ครับ
นี่ไงเราหาที่นั่งไหม
เหมือนจะเป็น โบอิ้งเจ็ดสามเจ็ดไลออนแอร์ครับที่ลงอยู่ไกลๆมี เค ซี หนึ่งสามห้าครับ
ตรงนี้เลยก็ได้
แล้วก็ Airbus เอ สามสามศูนย์ ขีด เอ็ม อาร์ ที ที ครับ แล้วก็มี บี ที หกเจ็ด ครับ เฮลิคอปเตอร์หรือเต็มไปหมดครับ
มันไม่มีสัญญาณ
มีเครื่องบินแซฟโดรนอะไรเต็มไปหมดครับ พาชมบรรยากาศรอบครับนี่ครับ เลยครับ ขอพักคลิปก่อนครับ สวัสดีครับ กลับมากันอีกครับ ลำที่เห็นข้างหน้านี้ก็คือเครื่องบินรุ่น บี ที หกเจ็ด ครับ นี่ครับ มีเฮลิคอปเตอร์เต็มไปหมดเลยครับ แล้วแล้วเขาบอกว่าเครื่องบินอินเดียได้สตาร์ทเรียบร้อยแล้วครับกำลังจะโชว์ ครั้งถัดไป รอบถัดไปครับ ตรงโน้นก็มีครับโน้นก็มีครับ มีเครื่องบินหลายลำมากครับ เอ สามหนึ่งเก้า แล้วนี่ของ อเมริกาครับ ลำนี้ชื่อว่า เค ซี หนึ่งสามห้า ครับ และนี่คือเครื่องบินรุ่นกริปเพนครับผม แล้วก็มีอีกก็คือนี่ครับ ชื่อว่า Airbus เอ สามสามศูนย์ ขีด เอ็ม อาร์ ที ที ครับ เดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ โดนครับโดนครับโดนครับ
เป็นลูกว่าวเลย
บินขึ้นสู่ท้องฟ้าเรียบร้อยครับ ของกำลังลงมาครับ มีอยู่นู่นครับ อยู่ไกลมากครับ วนอยู่ไกลๆครับ
กลับมาแล้ว
มีกลับมาแล้วครับ มีถ่ายให้หน่อย
เลี้ยวมาแล้วเลี้ยวมาแล้ว
ถ่ายให้เห็นชัดๆมาแล้วครับ มาแล้วครับตอนนี้บินกลับมาแล้วครับ โอ้มาเนี่ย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 มาใกล้มากครับ โอ้ ดังมากครับดังมากครับดังมากครับ ทั้งหมดเก้าลำครับโชว์นี้ เปลี่ยนทรงเรียบร้อยครับ
ใครจะตื่นเต้นกับเราอ่ะ
ตัวใหญ่มากครับเมื่อครับปล่อยมาครับปล่อยครับปล่อยครับ มาครับ ปล่อยสีอินเดียครับ โอ้นั่นครับมาแล้วครับเก้าลำเก้าลำมาแล้วครับ ครับไปแล้วครับ